ตรงๆนะเป็นเส้นตัวแทนที่ให้เห็นว่ามันลดลง นะเป็นการคำนวณทางสถิติเพื่อดูว่ามันเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหน นะเขาเรียกเส้น regression นะครับซึ่งก็ จะเห็นแนวโน้มที่ลดลงทั้งบริเวณริมถนนนะแล้วก็บริเวณที่ห่างจากริมถนน สองเส้นสีน้ำเงินกับสีม่วงสีม่วงแทนบริเวณริมถนนนะครับกับสีน้ำเงินเนี่ยคือพื้นที่ห่างจากถนน เช่นเดียวกัน PM10 ถ้าดูเส้นตรงที่เห็นอยู่ ก็จะเห็นแนวโน้มว่าลดลงมาและตอนนี้ก็เรียกได้ว่าอยู่ในมาตรฐานนะครับยกเว้นปี 66 เนี่ยที่เรียนให้ทราบว่ามันมีสภาพของอากาศที่ค่อนข้างที่จะติดเยอะแล้วก็ทำให้ปีนั้นเนี่ยมลพิษทุกชนิดเลย สูงขึ้นหมดเลย PM 2.5 อันนี้อาจจะดูยากนะอันนี้เป็นค่าเฉลี่ยของแต่ละปีแต่ละปี เส้นด้านล่างนะครับ เส้นด้านล่างก็จะเห็นเส้นตรงอยู่เหมือนกัน เส้นตรงมันมีแนวโน้มที่เอียงลงอันนั้นเป็นการ แทน แนวโน้มการเปลี่ยนแปลงในเชิงสถิติเนี่ยว่ามัน เอียงลงนั่นหมายความว่ามันมีการลดลงในช่วงที่ผ่านมา เช่นเดียวกับค่าที่เราเรียกว่าเป็นค่า 95% นะครับ ก็มีแนวโน้มลดลงเช่นเดียวกัน นะฮะ แต่ที่เป็นปัญหา คือค่าเฉลี่ย 24 ชั่วโมง ที่เห็นอยู่ นะครับ ที่ในช่วงนี้ตั้งแต่มกราที่เห็นทางซ้ายมือสุดนะครับ มันสูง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 มาไปจนถึงประมาณเดือนเมษายนมันก็จะลงลงลงแล้วตอนกลางปีคุณภาพอากาศก็จะดี อันนี้เทียบกับค่ามาตรฐานตัวใหม่นะครับ 37.5 นะถามว่าไอ้อย่างเงี้ยหลายหลายปีเนี่ย หลายชั่วโมงนี่มันดูดีขึ้นไหมเนี่ย นะเพราะมันก็เห็นสูงนะสูงนะ ปี 23เนี่ยนะก็คือเส้นสีน้ำเงิน ที่เป็นเส้นหนาๆ ก็ดูยากนะว่ามันดีกว่าปีก่อน ปี 2012 ไหม 2013 ไหมก็เลยลองเอาข้อมูลเหล่านี้มานำเสนอในอีกรูปแบบหนึ่ง นำเสนอในรูปแบบไหนเดี๋ยวผมข้ามนี้ไปนะครับมาในรูปแบบนี้แทน ปีเหมือนเดิมนะครับ 2011 ไปจนถึง 2023 แต่ว่าการนำเสนอผลเนี่ยออกมาในรูปว่าใน 365 วัน มีจำนวนวัน กี่เปอร์เซ็นต์ ที่มีคุณภาพอากาศอยู่ในระดับสีฟ้า สีเขียวสีเหลืองสีส้มและสีแดง นะอันนี้ถ้าหากว่า ระดับรวมกันโดยรวมของสีฟ้าสีเขียวกับสีเหลืองเนี่ยมันสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ มันก็คือว่าอากาศ PM 2.5 เนี่ยดีขึ้น นั้นจะเห็นนะครับว่าตั้งแต่ปี 2011 เนี่ย ระดับที่เป็นรวมกันของสีฟ้าสีเขียวสีเหลืองเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงปี 22 เนี่ย มีอยู่แค่10%ของการตรวจวัดในพื้นที่กรุงเทพมหานครที่เกินมาตรฐานตัวใหม่นะครับ 37.5 ถ้าเรายังคงมาตรฐานอยู่ที่ 50 ของเดิมนะครับกรุงเทพป่านนี้สบายแล้วถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับแต่ว่าเราไม่หยุดอยู่แค่นั้นนะเราต้องไปให้มันดีขึ้นกว่านั้นนะครับแล้วก็มาเจอปัญหาปี 2023 ที่สภาพอากาศที่มันค่อนข้างจะแห้ง มันก็เลยทำให้ โดยรวมของสีฟ้าสีเขียวสีเหลืองนั้นมันลดลงนะครับเดี๋ยวปี 2024 กำลังรอข้อมูลอยู่คือปีที่แล้วที่เพิ่งผ่านมา จะเห็นว่าดีขึ้นกว่าปี 2023 นะครับ แล้วพื้นที่อื่นของประเทศไทยเราพูดถึงกรุงเทพนะ พื้นที่อื่นอ่ะอันนี้ก็เป็น ในพื้นที่หลายๆภาคของประเทศไทย ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับแล้วก็ในส่วนของกรุงเทพนะครับ น่าสนใจก็คือภาคเหนือนะที่เห็นเป็นเส้นสีส้มและมีสามเหลี่ยมอยู่ นะถ้าไม่นับรวมปีที่แล้วเนี่ยที่บอกว่าสถานการณ์มันไม่ค่อยดีเนี่ย แนวโน้มของภาคเหนือเองใน 4 ปีที่ผ่านมานะก่อนหน้าปี 23 เนี่ยก็เห็นแนวโน้มลดลงด้วยเหมือนกัน นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับสภาพอากาศในแต่ละปีด้วยที่เป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้มันมีปัญหาไม่มีปัญหา นะครับแต่โดยรวมของ 17 จังหวัดภาคเหนือเนี่ยนะก็จะเห็นนะครับว่า ผลรวมของสีฟ้าสีเขียวสีเหลืองเนี่ยตั้งแต่ปี 2019 นะก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมานะ เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมาตลอดจนกระทั่งถึงปี 2022 นั่นหมายความว่าตัว PM 2.5 มันลดลง ในช่วง 4 ปีนั้นนะครับค่อยๆลดลงลดลงแล้วก็มาเจอปี 2023 เหมือนกันที่ปัญหาเหมือนกันทุกพื้นที่ของประเทศไทยที่สถานการณ์รุนแรงขึ้น นะครับ